นิวธัญบุรีเนี่ยบอกได้เลยว่า ตั้งใจจริงๆนะครับที่จะต่อสู้แล้วก็ผลักดันให้วงการกีฬานะครับโดยเฉพาะทีมสโมสรนิวธัญบุรียูไนเต็ดเนี่ยให้มีความโตแล้วก็เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับพี่ๆสื่อมวลชนหลายท่านอาจจะมองว่าการแถลงข่าววันนี้อาจจะไม่ค่อยตรงประเด็นนะครับแต่สิ่งที่นิวธัญบุรีตั้งใจแล้วก็อยากจะบอกให้พี่ๆนักข่าวช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับว่าถ้าการกีฬาดี เยาวชนของเราก็จะห่างไกลจากยาเสพติดนะฮะเราจึงได้ทำโครงการนี้ก็คือส่งเสริมการคืนคนดีสู่สังคม นะครับ ถามพี่นิวก่อนดีกว่าครับว่าความรู้สึกในวันนั้นได้รับการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับคุณนิวครับ
วันนั้นตื่นเต้นมากนะคะ ทีมงานรวมถึงเด็กๆในสโมสรนิวธัญบุรี เราได้ร่วมโหวตกันว่าเราอยากได้ใครเข้ามาประชาสัมพันธ์ทีมเพื่อ ให้เกิด
แรงบันดาลใจ
แรง แรงบันดาลใจแล้วก็สิ่งที่ทำให้เด็กและเยาวชนของเรานี้ไม่สนใจยาเสพติดตัวประธานเองรู้สึกแบบทำยังไงเราจะทำให้ความหวังของเด็กและทีม ประสบความสำเร็จ นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายมากสำหรับวันวันเสาร์ช่วงบ่ายบ่ายสองโมงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ทุกคนลงมติว่าอยากได้พี่เสกเป็นไอดอล ตัวประธานเองเครียดมาก ก็เลยคิดวิธีการหนึ่งว่าทำไมทุกคนไม่ยอมให้พี่เสก มาประชาสัมพันธ์ และเรารู้ได้ไงว่าพี่เสกไม่ต้องการประชาสัมพันธ์ตรงนี้ ตัวนิวเองเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ก็เลยนั่งคิดประมาณหนึ่งชั่วโมง จะใช้วิธีไหนที่จะได้คุยกับพี่เสกโดยตรง แม้กระทั่งเบอร์โทรก็ไม่มี ก็เลยตัดสินใจขั้นสุดท้ายบุกไปบ้านพี่เสกเลยค่ะ ทีมงานบอกว่าเอาอย่างนั้นเหรอวันนั้นทั้งวันเราตากแดดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงทุ่มกว่า
จริงๆวันนั้นมีการซ้อมของนักกีฬากันอย่างหนักที่สนามนะฮะ
ค่ะ
ที่สนามคลองหก ใช่ไหมฮะเด็กๆทุกคนก็มีความมุ่งมั่นนะครับทีมต้องการที่จะพัฒนาให้ก้าวไปนะครับแล้วทุกคนก็เลยตั้งความหวังกับคุณนิวในการไปพบพี่เสกนะครับอยากให้ทุกคนดูถึงความรู้สึกในวันนั้นว่าจริงๆแล้วนิวธัญบุรีเนี่ยกับพี่เสกนะครับความรู้สึกเป็นยังไงทำไมถึงมีความรู้สึกว่าความรู้สึกอย่างนี้อยากให้สื่อมวลชนเห็นแล้วก็นำมาเผยแพร่ตรงนี้ผมมองว่าสำคัญนะครับ
สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ความเชื่อมากกว่า วิธีวิธีการต่อสู้มันอยู่ที่ law of attraction เรื่องของการว่าถ้าเราเชื่อว่าเราชนะ
อ่ะน้องๆฟังนะนี่ ฟังนะพี่นิวไม่ได้เอาขาไปเตะนะประธานไม่ได้ขาไปเตะนะ
ทรมานมากนะ นอนอยู่คนเดียวในห้อง โอ้ยถูกไปตอนแรกนี่ สองอาทิตย์แรกนี่พูดไม่ได้เลย ถูกจับมัด จับมัดเลยอ่ะ มัดเป็นคนมัน
ยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่
ปรัชญาที่ไม่ต้องเขียนที่ไหนอันนี้ออกจากใจพิเศษแล้วไม่มีใครที่จะโชคดีเหมือนเราถูกไหมคะเมื่อวานที่ทีมงานบอกว่า จะทำยังไง ก็วันที่สิบแปดนะคะเป็นนัดแรกแล้วก็คิดว่าสนุกมากเอ่อสนุกกว่าทุกครั้ง นิวมั่นใจว่าสีสันตรงนั้นนอกจากจะมี เอ่อพิเศษนะคะแล้วก็กลุ่มผู้หญิง แถวหน้าที่ทำการกุศลมาตลอดก็จะไปรวมกันที่นู่น ถ้าวันนั้น พี่ๆนักข่าว
สื่อมวลชนทุกท่าน
สื่อมวลชนทุกท่านถ้าวันนั้นไม่ไปนิวมั่นใจว่าต้องเสียใจแย่เพราะเราจะมีเซอร์ไพรส์หลายอย่าง เหตุผลที่เราไม่สามารถบอกได้ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นหนึ่งเราต้องการให้คนที่ไปอ่ะแสดง จุดยืนและแสดง สปิริตของแต่ละท่านนะคะแล้วก็อยากให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุด ไม่อยากให้มีการเตรียมงานล่วงหน้านะคะ แล้วก็อยากให้พี่ๆทุกท่านที่มาวันนี้รวมถึงทุกท่านที่ยังไม่มาไปช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีม นิวธัญบุรีนะคะ
จริงๆไม่ได้มีแค่สื่อมวลชนนะฮะก็ต้องฝากผ่านท่านสื่อมวลชนทุกท่านด้วยครับว่าจริงๆประชาชนโดยเฉพาะชาวธัญบุรีผู้ใหญ่ในจังหวัดปทุมธานีทั้งหมดนะฮะควรที่จะมาให้กำลังใจลูกหลานของท่านเพราะนัดนี้เป็นนัดในพื้นที่ของท่านด้วยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันถือธงครับพี่นิวรูปนี้เป็นรูปที่มีพลังที่สุดครับ
ค่ะ พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหลังจากจบจบงานเราจะมี ธงแล้วก็บัตรบัตร วี ไอ พี เป็นบัตรแฟนคลับของประธานนะคะใครที่ถือบัตรนี้ก็สามารถดูบอลฟรีได้ทุกนัดนะคะตลอดสามสิบสี่นัดตั้งแต่นัดแรกวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
อ่ะถือถือเลยครับจะได้ประชาสัมพันธ์เลยครับพี่นิวนะฮะ
บัตรนี้นะคะเป็นบัตรที่สวยมากเพราะประธานสโมสรถ่ายรูปขึ้นค่ะ
นะฮะ
ประธานครับตรงนี้ได้ป่ะ
อ่าดีครับได้ครับ
ได้ค่ะ ตรงอยู่นี่ถูกต้องแล้ว
อ่ะคนไป
สบายสบายไม่ต้องแย่งกัน
คนหนึ่ง ไปผู้ชายไปอีกคนหนึ่ง
โอเคมาอยู่
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนเขาไม่รีบไป
ไปไปไป ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบตรงตรงไหมฮะ
พี่ขานี้ดีไหมอ่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะเราทีละก้อนดีไหมบังเอิญ
อ่า
ประธานไม่ใช่แพนเค้กอ่ะ
มีบัตรอีกบัตรหนึ่งไหมจะได้ถือ
หน้าแบนค่ะหน้าแบนจะสวยๆ ใครก่อนคะเรียงเรียง
ครับ ทีละกล้องก็ได้นะฮะเรามีเวลาเยอะครับ
กล้องไทยรัฐ กล้องไทยรัฐ อ่าไทยรัฐก่อนไทยรัฐก่อน
ฝั่งนู้นไม่อยู่ฝั่งนี้สักคนเลยครับมันจะหนัก
เห็นไหม
<laughs>